เดี๋ยวไม่ยูค่าไปนั่ง
หือ
เดี๋ยวไม่ยูค่าไปนั่งบ่
มีปลาหยังล่ะนี่ ไปเค็งบ่
ฝุ่นนั้นมันอยู่ในคอกันนี่เลย
มีบ่เดี๋ยวนี้ มีบ่
นี่จับได้หลายตัวอยู่ตอนมัน หลุดมือ นั่นแมงบงแมงบงกระบากบ่อ้วน
หือ
แมงบงอันนี้คนบ่
ใจล่ะ
นี่นะ ที่มันลวกคนนี่แม่นบ่
ยังบ่บ่
นี่
ยังบ่แป๊บบ่
เออแมงบงลวกคนเป็น
บ่แป๊บเขียวสีเขียวเด้ล่ะ
โอ้ยสีขาวก็มี
ติ
ถามผิดคนตัวนี้ ใช่ละเห็นไหม
จักตัวพอสามตัวบ่ล่ะนี่ ก็ไปเอาไก่แต่ถุง
ข้ามถือว่าหันขึ้นหลาย อยู่ในนี่แหละ นั่น ปลายังไง โอ๊ย ใส่หนัก หน่อย
ยามได้หลายเปิดบ่หาเนาะเจ้าอยู่หน้าเฮาตอนนี้ เต็มอยู่
อันนี้ขี้ตม
ยามบ่อนหลายปัญหาดีเนาะ
โอ้ยว่าสิหาละ บ่ได้หา
ตอนนั้นเป้งน้ำบอกตะกี้ หลายอยู่ดิ ไปเข็งไหม แล่นเลือดลัดลัดอยู่นี่ล่ะ
เจ้าก็บ่จับมาให้ข่อยเนาะ
บ่ คนละมันแล่นออกไปทางใต้เห็นไหมอยู่ทางใต้แห่งหลาย
แต่มันอยู่ในลึกมันยางยากความหมายก็เลยบ่ลงไป
อยู่ในคลองแห่งหลายครับ
สิบ่ลง
ว่าแล้วบ่ครับ
บ่สิลงไป
การว่ามันมีแล้วสิลงคักลงแหน่เนาะเจ้าเนาะ มันละวานเขาเลยไปใส่ <laughs> นี่บ่
จับบ่ได้จักเที่ย
เออเขาได้ถอดนี่ก็สิบ่ได้เมียง่ายนะบัดนี้เนาะ <laughs> บ่ได้กลับบ้านง่ายแล้วเขาได้ถอดสุดออกแล้วบ่
เอารถกับพี่คน เอาบ่ได้ ถอดสุดออกแล้วก็บ่ได้เมียง่ายแล้ว นี่ดิปลาคอ โอ้ยจับได้บ่เนาะปลาคอไง
เอ้ย
ถ่ายคลิป <laughs> จับปลาขอนเด้อพี่น้อง
หาปลาขอน ปลาขอนปลาเค็งน้อย ปลาคอน้อย
เอาไปทางไหนล่ะบักคอ เสียแล้ว มุดตม อ้าวขึ้นโคกแล้วก็ยัง
บรรยากาศอยู่ทงหน้า มาเลาะเบิ่งเขา เบิ่งเขาพี่น้องโอ้โหแดดได้มันนี่แดดแห้งครับ แดดจ้าแดดจ้าได้มัน นั่งอยู่ห่ม ปลาเค็งน้อยปลาคอน้อย หอมใส่ผักกระแยงเนาะคือจังนั่นเนาะ หอมดีว่ะ
โอ้ยเอว
เราจะใส่มากเลยแม่บ่ได้ไปเหยียบเขากูจะ <laughs> บ่ได้มาเหยียบเขามุนปุ้ยสิว่าอยู่เนาะ <laughs> แล้วบ่ได้ว่านดอกหมู่นี่
งาน ก็ว่าให้มัน โอ้โอ้โอ้ ต้องหาที่ป้อง
บวกนั้นบ่มีติ บวกนั้นบ่มีติทางไหน
บอกได้
<laughs> นี่แม่
นี่ก็ เอาของเพิ่นดอก มันหันคือเพิ่นขั้นมันคือหลายๆ
โอ้ยมึงหน้าที่สันพุ่นน้ำล่าง นี่ห้องพุ่นไหม บ่มีดอกบางหันน่ะ
ตอนนั้นนั่นเกี่ยวเขาใหม่ๆปากก่อนเนาะ ก่อนนั้น ปีนี้พี่สันว่าอัน ว่าลบไปสองคนละ ไก่มันได้สามมันบ่
อืม
ปีนี้ว่าได้แสนกว่าล่ะ บ่ได้50กว่าไร่ก็ได้10 ตัน ที่อยู่น้ำได้หลาย น้ำ
ท่องสูบมาแต่มันว่า นี่เด้เจ้าก็ลงนี่เด้นี่ นี่แม่มังห้อยเขาลงนี่ไหม เออนั่นแหละ
เออนั่นบาดตีนจ้อย ขนอันนี้ ขนมันปักไหม
อหย่างงา
เออขนยานี่
ค่ายคนเขาเอิ้น
โอ้บ่ลงดอกลงสาเฮาขึ้นไป
เก็บเบิ่งของอาวาทางนี้ก็นั่น โอ้ละวานหมดเด้อกันตัวนี้
บาดหมดแล้ว ตอนนั้นแม่ปลาคอใหญ่แล้วเอาแล้วตัวนี้บ่มี มันบืนมาแต่ค่ะ
อย่าไปลงแต่ว่าแต่เราหยอดยา
บ่ค่อยย่านทางเลยว่ามีอยู่ เอ้ยยอดนี่แม่
หยอดบ่
ยอดแล้วเนาะนั่นมันห้อยตายกุ้งของมัน ไปเอาอยู่หน้าไป นี่หน้าเฮาพุ่นละไป ล่าง เออ ขนอันนี้ปากลง ขนหญ้า
แดดแป๊บๆลมว่อยๆที่พี่น้องมัน
น่ะ
คือยังลมแรงนี่แหละ เป็นลมว่อยๆคือยัง สิเขาย่ำหนาวนี่ไหม ลมแรงเดินลมแรง หาปลาขอนก็ได้พ่อนั่นมาเบิ่งกันนะ
ได้ปนหนึ่ง
ใส่ละได้ โอ้ยอยู่ใส่บุโตปลา เห็นแต่ขี้ตม
ล้างไว้
โอ้ย
ได้ปนหนึ่ง
ปนหนึ่งอยู่ดอกวะนะ
บอกให้น้อยว่าอยากมันแก่ ล้างอยู่หน้า เอามีดใส่กระเป๋าใน
เออ เบิ่งเขาพี่น้องนี่เขานี่ นี่มันเขาหน้าปี มาหันเขาหน้าปัง เอาคลิปนี้ ไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าลืมติดตามช่องแดงบึงพลาญชัยนำเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ